तारकनीअ ओम राज नमनीअ ओम राम दोत हम आजने ओम प्रे नमनीअ ओम माना नमू मंझनी ओम व्यस

มนามวัตถะอินมะหะอจัยจัการวิกาจัการอินมะหะชันตรนมะหะอกาญญาวาอินมะหะอวัจจะวัตถะอินมะหะอมหันตวสีอนมะหะอลังกณีวัจเรอินมะหะอสีมาีอนมะหะอสิมภิกขาภนวัญจรออินมะหะอันนามาตุสัยลักษณอินมะหะอลังกาภิกาอิกาอินมะะ I was a